เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเหลียวหลังแลไปข้างหน้ากับอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ซึ่ง ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องชายชุดดำกับกรณีของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเราคุยค้างกันเอาไว้ในช่วงแรกเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของทางฝั่งทหารในเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบริเวณถนนดินสอครับอาจารย์
ค่ะเพราะว่า ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ เรียกว่ามันเกิด คล้ายๆความรุนแรง
ครับ
นะฮะในฝั่งของ รัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยคือโยนให้คนเสื้อดำ
ครับผม
ที่อ้างว่าเป็นของคนเสื้อแดงเต็
ครับ
มๆแรกเลยก็บอกว่า
ครับ
M79 แต่พอมันไม่ใช่
ครับ
มันเป็น M67 ซึ่งเป็นระเบิดขว้าง
อืม ครับ
แล้วรัศมีขว้างเนี่ยปกติมันควรจะอยู่ประมาณ50 เมตร
ครับผม
คำถามก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่ามีรถถังอยู่แล้วมีทหารยืนอยู่แล้วตรงนั้นนะทหารเต็มเลย
ครับผม ครับผม
15 กองร้อย
ครับผม
แล้วคนเสื้อดำ
ครับ
กับคนเสื้อแดง
ครับ
มันจะไปเคลี้ยงได้ยังไง
อืมครับถูกครับ
ถูกไหมฮะ เหมือนกับคำพูดของอาจารย์ เกษมนะฮะเมื่อกี้ที่ อาจารย์เกษมพูด อาจารย์เกษมนี่เป็นคนของ เป็นอาจารย์ของจุฬาที่ทำเรื่องสป
ครับผม อ่า
ช
สปชครับ
สคสลานะไม่ใช่สเสือ ศูนย์ข้อมูลประชาชน
ครับ
นะ อาจารย์เกษม เขาบอกว่า กล่าวถึงปมปัญหาชายชุดดำ นะฮะ เขาบอกว่า ไม่มีหน่วยงานใดให้ความชัดเจนได้
ครับ
เป็นปริศนาภายในกองทัพเอง ซึ่งโดยส่วนตัวเชื่อว่าชายชุดดำเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ
อืมครับ
เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ ช่วยใช้สถานการณ์เพื่อสลายขั้วอำนาจในกองทัพ
อืม
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคนเสื้อแดง นอกจากนี้ทหารกับคนชุดดำยังไล่ล่าออกมานอกบริเวณปะทะ
ครับ
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ดุสิตเสียชีวิตเพราะลูกหลงจากการปะทะ เพราะจากหลักฐานชี้ชัด ว่าถูกยิงโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
คือตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะตรงนั้นนะยิงกันนะเพราะเข้าใจผิดกันมั่วไปหมดเลย
อืมครับ
คือยิงกันเองแต่ว่าภาพของเราที่เราเคยแสดงมาหลายรอบ
ครับ
เป็นภาพ คนชุดดำที่ใกล้ชิดกับกองทัพทั้งสิ้น
ครับ
ถามว่าเขามีภาพนะฮะที่มันเห็นชัดเจนเนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็มีภาพที่เอามาให้ดูสองภาพใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็คือภาพที่เดินอยู่ดุมๆอยู่
ครับ
กับอีกที่หนึ่งซึ่งอ้างว่ามีอยู่มาก แต่ว่าหรือเรามาดูชายชุดดำของประชาธิปัตย์กันไหมที่มาแรลลี่วันนี้ดูให้เพลินๆหน่อยนะมาเลยค่ะถ้ามีภาพ โอ้โห ดูสิ เนี่ยหน้าตาชายชุดดำอย่างนี้เอง เห็นไหมคะ
ครับ
มีเสียงไหมคะคงไม่มีมั้ง นะฮะ อันนี้นี่เป็น โอ้โห ที่นี่อะไรนะมีคนชุดดำ
นี่น่าจะเป็นบริเวณหน้าวัดปทุม
อันนี้คุณแทนคุณมั้ง กับบุญยอด
ครับ
อ๋อเป็นหัวหน้าชายชุดดำของพรรคประชาธิปัตย์ ใช่ไหมฮะ ก็ อย่างหนึ่งมันน่าขบขันนะ เขาบอกเขาทำแรลลี่
ครับ
แปลว่าคิดอะไรไม่เป็นอ่ะรู้จักแต่ก๊อปปี้อะไรก็ลอกแบบหมดเลย ลอกแบบหมดเลยนะ ลอกแบบก็คือคำว่าแรลลี่มันเป็นคำที่คนเสื้อแดงเนี่ยเราใช้กันนะเราทำแรลลี่
ครับผม
เอามั่งเนี่ย นะ ทีนี้ อันนั้น ไปหา หน้าม้ามาจำนวนหนึ่งมั้ง นะนี่ยังดีที่ว่า เราคนเสื้อแดงเราห้ามเอาไว้
ครับ
เห็นไหมฮะห้ามเอาไว้ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย นะ นี่ก็เลยมีหน้าม้าอยู่เล็กๆน้อยๆนะหน้าม้าทีนี้นี่คงมาที่
อืมครับ
โอ้เท่มากเท่มาก <laughs> เท่มาก แล้วทำไม อุตส่าห์แต่งเป็นชนชุดดำทั้งทีนะทำไมแฟนคลับมันมาน้อยเหลือเกินเนี่ย นะ นี่ไม่อยากจะขำนะ ก็ขำจริงๆเลย ขำจริงๆเลย ทำไมต้องปิดหน้าด้วยฮะ แต่ว่าแปลกพอเป็นแทนคุณกับบุญยอดนี่เปิดหน้า เห็นไหมฮะ
ครับ
นี่เป็นบ้านไม้หลังที่ว่าหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่ทราบน่าจะใช่นะ
น่าจะใช่ครับ
น่าจะใช่เป็นบ้านไม้หลังที่เราพูดเมื่อกี้กันน่ะ
บริเวณ ครับผม
ว่าเป็นบ้านไม้เก่า นะฮะแล้วถามหน่อยสิว่าใครจะกล้าเปิดหน้าต่างมา ทหารอยู่เต็มไปหมดเลยแถมยืนอยู่บนรถถังอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมที่เมื่อกี้คุณพีระพูดอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ทหารก็จะมียืนอยู่บนรถถังด้วย คือจะคุมทั้งในชั้นสูงใช่ครับใช่ครับ
เห็นไหมใช่ไหมใช่ใช่บ้านหลังนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่บ้านหลังนี้ที่เราพูดถึงเลยเพราะใกล้อนุสาวรีย์
ครับผม
คือเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าจะเคลี้ยง M67 ยังไงอ่ะ
ครับ
ก็เลยไปตั้ง ดูคอปอเขียนนิยายสิไปตั้งนิยายเอาว่ามันคงต้องไป
อืม
เคลี้ยงมา
ครับ
และนี่สภาพบ้านนี้นะเจ้าของบ้านคงปิดประตูแล้วถามว่าใครจะกล้า
อืมครับ
ใครจะกล้าเปิดมาคืนนั้น
ครับใช่ครับใช่ครับ
จริงไหมฮะใครจะกล้าเปิดเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้แล้วใครจะเข้าไปได้
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
ครับเพราะ
นี่ดูสมชายหอมละออจินตนาการสิ น่าเกลียดจริงๆเลย
ครับ ผมไม่ทราบว่าคุณสมชายนี่เคยได้ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุจริงๆหรือเปล่าเคยได้ไปดูบ้านหลังดังกล่าว
ก็ไม่มีทางออกไง
ครับ
แล้วบ้านลักษณะนี้นะ
ครับผม
มันต้องเป็นบ้านของผู้มีอันจะกินโบราณ
ครับผม
มันเป็นบ้านลักษณะเก่า
ครับ
โบราณเขาไม่ใช่ประเภทที่เรียกว่าไปให้คนเช่าหรือทำอะไรซีซัวเพราะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วจะเห็นว่าเนี่ยวันนี้ไปนะกลางวันแสกๆยังปิดหน้าต่างประตูเลย
ครับผม ครับ
ไม่ได้ว่ามีคนอยู่ด้วยซ้ำเห็นไหมฮะไม่ได้มีคนอยู่เพราะนั้นเนี่ยก็เลยเขาก็เลย
ครับครับผม
ไปโมเมเอาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มัน เป็นไปไม่ได้
ครับผม
รัศมีมันประมาณ50 เมตร
ครับ
แล้วถามว่า ทหารก็อยู่ ยืนอยู่บนรถถัง
ครับผม
มันก็มองเห็นน่ะ
สามารถมองเข้าไปในบริเวณบ้านได้ทั้งหมดครับ
มองเห็นบริเวณแล้วมองเห็นบริเวณนั้นได้ทั้งหมด
ครับ
ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันนะไปเอา M67 เคลี้ยงแล้วมันจะมีจินตภาพว่า รถตู้มันจะมาตรงนั้นก็มาไม่ได้เพราะว่าทหารอยู่เต็มไปจนกระทั่งถึงปลายเลย
ใช่ครับ ครับ รู้สึกจะมี15กองร้อยแล้วมีรถถังอยู่ในซอยนั้นประมาณ15คันครับ ประมาณ15คันไล่ตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยเลยครับ
เนี่ยคนชุดดำที่ไหนที่มันเก่งขนาดไหน <laughs> ที่มันจะสามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้น
ครับผม
นะที่เราพูดโฟกัสเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดใหญ่
ครับผม
จุดที่มีความเสียหาย
จุดที่มีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหารด้วยครับ
ฮะ แล้วลองคุณพิระลองดูว่าพยานที่พูดถึงเหตุการณ์อันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ พยานทั้งหมดที่ได้มีการไต่สวนชันสูตรพลิกศพในส่วนตรงจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการขึ้นเบิกความต่อศาลก็ประมาณ5ปากแล้วครับซึ่งทุกปากก็จะยืนยันเหมือนกันหมดว่าไม่ปรากฏเห็นชายชุดดำและ
รวมทั้งตำรวจด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไม่ปรากฏว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะมีอาวุธเลย
อือฮึ
ไม่ปรากฏว่าผู้ชุมนุมจะมี อาวุธเลยแต่ว่าในพยานบางปากนี่ผมก็รู้สึกเห็นใจและก็ชื่นชมเขาเพราะขณะที่เขาจะต้องเดินทางมาศาลซึ่งมีการเลื่อนคดีกันหลายรอบเพราะมีการรวมคดีมีการแยกคดีกันนะครับ
ใช่ใช่
ก็ปรากฏว่าในการที่เขาจะเดินทางมาศาลเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาขู่ฆ่าบ้างแหละโทรมาขู่ฆ่าจะฆ่าทั้งครอบครัวบ้างแหละแต่ด้วยความมุ่งมั่นของเขาเขาก็ไม่กลัว
ใช่ใช่
ก็ต้องการที่จะให้ความจริงมันปรากฏ
ใช่
นั่นนะฮะ
แล้วพยานจำนวนนี้เนี่ยจำนวนมากเนี่ยนปชเราเรียกนะเพราะรอบแรกๆเขาไม่กล้าไป
เขา ครับ ครับ โอ้ใช่ครับ
เขาไม่กล้าไป
ใช่ครับ
แล้วเราก็พอหลังจากมีรัฐบาลใหม่แล้วก็เรามาเริ่มต้นกันนปชก็เรียกมา
ครับ ครับ
แล้วก็น่าสงสารบางคนก็ลำบาก
อืมครับผม
นะฮะเพราะว่าเขาต้องเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัด เพราะนั้น นี่ก็เป็นความมุ่งมั่นเป็นภาระหน้าที่ของเราส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ว่าจะช่วยกันเราก็ให้กำลังใจ
ครับผม
แต่ว่าถึงเราจะให้กำลังใจยังไงบางคนเขาก็ต้องกลัวนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกร้องรัฐบาลไปด้วยว่าคุ้มครองพยานด้วย
อืมครับผม
ต้องเข้าอยู่ในกระบวนการคุ้มครอง
ครับผม
นะเข้าในกระบวนการคุ้มครองและที่แล้วมานะตอนที่มาสืบกับตำรวจอะ
ครับ
พูดตรงๆตำรวจโรงพักเนี่ย เดี๋ยวเรียกแล้วเรียกอีกนะพอทางนี้เรียกเดี๋ยวก็เรียกแล้วเรียกอีกไหนจะค่ารถ
อืม ครับผม
ไหนจะค่าที่พัก
อืมครับ
นปชก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะเราก็ แล้วก็ ทนายคุณเพชรภูมิ
เอ่อ คุณเพชรพงศ์ครับครับผม
คุณเพชรพงษ์นั่นก็ต้องเอ่ยชื่อเพราะต้องขอบคุณเพราะว่าเขาก็ช่วยดูแล
ครับ ครับผม
ในตอนช่วงที่ไป
นำพยานเข้าพบพนักงานสอบสวน
เป็นพยาน พบกับพนักงานสอบสวนเพราะพวกเราเนี่ยหลายคนก็เป็นพยานชั้นดีแต่ว่าที่น่าเสียใจคนหนึ่งคุณกิติชัย
ครับผม อืมครับผม
ก็เสียไปที่วัดปทุมนะ
ครับ ครับผม
ที่วัดปทุมเพราะนั้นเรายังไม่รู้ว่าที่พรรคประชาธิปัตย์ นอกจากแรลลี่ที่แบบที่ภาพที่เราเห็น
ครับ
ก็ในวันเสาร์นี่นะฮะ
ครับ
ก็จะ อาจจะมีความพยายามจะจัดนิทรรศการ แล้ว อาจารย์ก็เชื่อว่าเขาจะพยายามโยงไปถึงคุณทักษิณ
อืมครับ
จะพยายามโยงแต่ทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกว่า คือคุณเอาคำพูดมาลอยๆเหมือนเขาเอาปอเขียนน่ะ
อืมครับ
ที่เขาเอาปอเขียนบอกเจอชายชุดดำ34 จุด
ครับผม
34 จุดแล้วถามว่าแล้วคนถามสมชายหอมละออว่าแล้วคุณเอาหลักฐานมาจากไหน พวกข่าวกรอง เห็นไหม ถามเฉยๆจากข่าวกรอง
ครับ
แล้วถามว่าแบบนี้เนี่ยรายงานคอปอ มันไหวที่ไหน
อืมครับ
มันไหวที่ไหนมันไม่ไหวเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะคิดว่ามีคอปอมาช่วย คุณหลอกคนจำนวนหนึ่งได้แต่คุณหลอกทุกคนไม่ได้ และที่หลอกทุกคนไม่ได้และยังหลอกตลอดเวลาก็ไม่ได้อีก
ครับ
ก็ไม่ได้อีกหลายคนก็ เขามีคำพูดคำหนึ่งของประชาธิปัตย์ผ่าความจริง
อืมครับ
อาจารย์อยากจะรู้ว่าความจริงมันผ่าได้ที่ไหน
อืม
ความจริงต้องมีหนึ่งเดียว
ครับ
คุณไปตรงไหนคุณจะพาไปตรงไหนมันก็เป็นความจริงเท่านั้นแหละ
สงสัยผมว่าจะเป็นการผ่าเพื่อจะที่จะบิดเบือนความจริงซะมากกว่าถ้าเป็นแบบนี้
คือความจริงของเขาอะ
<laughs> ครับ
ความจริงของเขาก็คือหมายถึงว่าผ่าไปเป็นความเท็จไง แต่ของเราเนี่ยนะ
<laughs>
มันเขาใช้คำว่าผ่าความจริงซึ่ง มันเป็นวิธีคิดที่ทำสะท้อนถึงจิตใจ
ครับ
ว่าความจริงของเขานั้นเคลือบด้วยข้างในมีความเท็จ
อืมครับ
ขอโทษความจริงของประชาชน เป็นความจริงแท้
ครับ
เป็นความจริงทางภาวะวิสัย
ครับ
ไม่ใช่ความจริงที่มาจากความเชื่อและความคิด
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายประชาชนต้องไม่กลัวความจริงเพราะอะไรเพราะเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ แต่เขาผู้กระทำ ก็ต้องกลัวความผิด
ครับ
ก็ต้องบิดเบือนความจริง แล้วก็ทำให้เอาความจริงบางส่วนความเท็จบางส่วนมาปะปนหรือเอามาเคลือบ
อืมครับ
นะฮะ มาเคลือบกันเพราะฉะนั้น ความพยายามที่เขาจะทำเนี่ยนะก็ต้อง ฝากไปยังประชาชนกับ พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายว่าคืออย่าไปยุ่งกับเขาอะ
ครับ
อย่าไปยุ่งกับเขาแต่ว่าเรา อาจจะดูรายงานข่าวเชื่อว่า เขาอยากจะทำข่าว
อืมครับ
อย่างน้อยก็คืออันนี้เหมือนการแสดงเห็นไหมแต่งตัวเป็น
ครับ ผมดูเหมือนลักษณะจะ เป็น
ชายชุดดำเหมือนการแสดง
เป็นเป็นปาหี่เป็นการแสดงดูแล้วผมรู้สึกว่าสถานที่นั้นมันมีความโหดร้ายมันมีความเศร้าสลดนะแต่มีการไปจัดสถานผมว่ามันไม่เหมาะสมนะครับอาจารย์
แต่ใช่ แต่ว่านี่ไงวิธีคิดของผู้กระทำ
ครับ
คือทำให้มันเป็นเหมือนการแสดงละคร
ครับผม
เป็นเหมือนเรื่องที่ตลก
อืม
นะ
ครับ
ในขณะที่ของเรามันคือความเศร้า
คือการเสียชีวิต
ความจริง
ครับ
ที่เศร้า ยิ่งเขาไปแบบนี้นะเขายิ่งไปตอกย้ำ
ครับ
สมมติเก่งจริงคุณลองผ่านไปทางบ่อนไก่ดิ หรือราชปารภ
ครับ
นะบ่อนไก่นะเสียไปตั้ง 14-15 คน
ครับ
ถามว่า พี่น้องต้องอดทนหน่อย
อืม
พี่น้องต้องอดทนนะ คือเขาเรียกว่า คุณฆ่าคนแล้วรอบหนึ่ง คุณมาฆ่าซ้ำแล้วซ้ำอีก
ครับผม
ฆ่าซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะอะไรเพราะ คุณต้องการแก้ตัวว่าคุณไม่ได้ฆ่า
อืม
คุณก็เลยยิ่งฆ่าคนที่ตาย
ครับ
ฆ่าเกียรติยศชื่อเสียง แล้วก็ความชอบธรรม ของขบวนการประชาชน นี่จึงเป็นการฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะนั้นบาปกรรมเนี่ยแทนที่จะไถ่โทษ
ครับผม
กลายเป็นว่าทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
มันเหมือนกับกรณีที่เขาบอกว่า อย่างผู้หญิงถูกข่มขืน
ครับ
แล้วพอเวลามาถูก โจมตีมาถูกว่ามาถูกซักถามว่าเป็นการกระทำอย่างไรอย่างไรก็เหมือนกับถูกข่มขืนซ้ำ
ข่มขืนซ้ำอีก
เหมือนซ้ำ
ครับ
นี่ก็เหมือนกันคุณไปสั่งให้เขาใช้อาวุธจริง
ครับ
นะเหมือนยิงนกในกรงแบบที่ทางนายพลเอก ที่ทำจดหมายมาถึงอาจารย์พูดเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเนี่ย คุณยังมา คล้ายๆกับว่าฆ่าเกียรติยศชื่อเสียง
ยังย่ำยีอยู่ครับ
แล้วทำลาย ย่ำยี
ครับ
ทำลายความ เกียรติยศศักดิ์ศรีของประชาชนเพราะนั้นอาจารย์ว่ามันยิ่งบาปหนักเข้าไป
ครับ
นะแล้วยิ่งคุณมาทำตามพื้นที่เนี่ย
อืมครับ
นะคุณทำตามพื้นที่เนี่ยโอ้โห ถ้าอยู่ ใน บ่อนไก่หรือก็เหมือนครั้งที่แล้วตอนที่ไปพูดที่อะไรอ่ะที่ สี่แยกราชประสงค์ตอนก่อนเลือกตั้งใช่ไหม
ครับ
ร้องไห้ด้วย
อืมครับ
แล้วเป็นไงอาจารย์ว่ามันไม่ได้เข้าท่าเลย
ครับ
นะ ก็
การที่เขาไปแรลลี่ไปตามสถานที่ต่างๆแล้วทำเหมือนการแสดงทำเหมือนโรดโชว์แบบนี้นี่เป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะต้องการให้มันเกิด การรุนแรงให้เกิดความไม่พอใจขึ้นของผู้สูญเสียและนำไปสู่ความรุนแรงครับ
คือ ภาพทั้งหมดของเหตุการณ์
ครับ
ในขณะนี้ ภาพทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนการ บ่ม
ครับ
ถ้าเป็น เหตุการณ์ถ้าเราเอาเป็นกราฟ
ครับ
มันจะเป็นตอนต้นที่ก่อตัว ลักษณะก่อตัว
อืมครับ
ตอนก่อตัวเนี่ยนี่คือช่วงเวลาแห่งการก่อตัวอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
พูดง่ายๆว่าหลังชัยชนะ นะหลังชัยชนะ จากการเลือกตั้ง
ครับ
แล้ว เรารัฐบาลนี้และประชาชนเจอเหตุการณ์ทุกข์ คือน้ำท่วม
อืมครับ
พอหลังน้ำท่วมไป พายุแห่งการที่จะเอาคืน นะมันก็เริ่มก่อตัว เพราะนั้นครั้งนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นการก่อตัวของเหตุการณ์ต่างๆที่พยายามจะ
ครับ
บ่มทำให้มันมีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงได้
อืมครับ
เกิดความรุนแรงได้ มีหลายเรื่อ
ครับ
งม็อบเนี่ยที่มาหลายม็อบเนี่ย ไม่ธรรมดานะ ม็อบที่มาหลายม็อบเนี่ยไม่ธรรมดา
อืม ครับ
พูดตรงๆว่าม็อบเหล่านี้เนี่ยเป็นม็อบจัดตั้ง
อืม
ของ NGO ส่วนหนึ่งกับของพรรค ประชาธิปัตย์
ร่วมกัน
คนละม็อบกันก็ได้แต่ว่าแปลว่าวางแผนร่วมกันหรืออย่างไร
ครับ
แล้วก็นี่จะมีข่าวอะไรนะกลุ่มรักสยามอีกแล้วอะไรต่างๆแต่ประชาธิปัตย์กำลังเลียนแบบพันธมิตรด้วย และเลียนแบบคนเสื้อแดงด้วยมีสถานีวิทยุบลูสกายแล้วตอนนี้
ครับ
จะไปจัดที่ สวนลุม
อืม
อาคารสวนลุมอย่าลืมว่าเมื่อก่อนเนี่ย พรรคพันธมิตรไปจัดที่นี่
อืมครับผม
ทุกวันศุกร์อะไรสุดสัปดาห์นะเมืองไทยสุดสัปดาห์
ครับ อืม
แล้วก็ไปจัดที่สวนลุม
ครับ
แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็ยิ่งใหญ่นะ เวลาจัดทั้งทีทำไมไปจัดใน ห้องนั้นไม่ใหญ่นะฮะบรรจุคนก็ไม่ถึงพันคนหรอกนะ
อืมครับ
ก็ กำลังจะเลียนแบบ นะพันธมิตร
ครับ
แล้วทำเองนะพยายามก่อมวลชนเอง พันธมิตรก็เราก็กำลังจับตาดูอยู่เขาก็พยายามเรียกคนตอนนั้นที่ว่าไปที่อุบล
ครับ อืมครับ
และที่เรามาพูดกันว่าสงครามครั้งสุดท้าย
ครับ
จำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มเนี่ยต่างกลุ่มต่างกำลัง บ่ม
อืมครับ
ออกกำลัง มันเสมือนหนึ่งมันเป็นการวางแผนด้วยกันหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ให้พี่น้องจับตา แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่า ประชาชนต้องเข้มแข็ง
ครับ
แล้วเราต้องไม่หลงกล เราต้องไม่หลงกลไม่ว่าเขาจะยั่วยุอย่างไรก็ตามนะแต่ว่าน่าดีใจอย่างหนึ่งที่ว่า
ครับ
ทหารจำนวนหนึ่ง นะก็ถึงแม้ว่าหลายคนบางคนเกษียณแล้วก็ตาม ก็เข้าใจว่า
ครับผม
ชายชาติทหารเนี่ยคุณยิงนกในกรงอ่ะ
อืมเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมทารุณมากผมแค่ฟังผมก็ยังรู้สึกมันเป็นอะไรที่น่าสงสารการกระทำอะไรที่โหดเหี้ยมมาก
คือหมายถึงเขาพูดถึงที่คนเขียนที่อาจารย์พูดบ่อยๆเรื่องเสนาธิปัตย์
ครับ ครับ
นะว่า เขาก็บอกว่านี่ไง เขาบอกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องพอหลังจากที่เรามาวิพากษ์วิจารณ์ เขาพูดเหมือนกับว่าเหมือนกันว่ามันเป็นทหารหรือเปล่าวะ นะ สามารถออกคำสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาใช้อาวุธสงครามที่จัดหามาจากภาษีอากรประชาชน
ครับ
สังหารประชาชนมือเปล่า และยังมีหน้ามาวิเคราะห์บทเรียน จากการปฏิบัติการนั้นว่าสำเร็จ เลอเลิศ สรรเสริญและชื่นชมกันราวกับเป็นวีรบุรุษสงคราม ผู้พิชิตชัยชนะ ในสงครามเต็มรูปแบบกับประชาชนภายในชาติของตัวเองที่มีแต่มือเปล่า และเต็มไปด้วยเด็กผู้หญิงและคนแก่
ครับ
ผมอยากจะทราบว่าถ้าผู้ที่มาร่วมชุมนุมเหล่านั้นถืออาวุธมาจากบ้าน อย่างน้อยปืนสั้นหรือปืนยาวคนละกระบอก
ครับ
พร้อมกระสุนตามมีตามเกิดภาพมันจะเป็นอย่างนี้ไหม
อืม
เห็นไหมคะ แล้วที่สำคัญก็คือไกอูอ้างว่ามาทวงปืนหายไป20กว่ากระบอก
อืม
อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่า ถ้าเราตั้งใจจะมาเป็นกองกำลังเอา 20กว่ากระบอกนี่ก็มีปัญหาแล้ว
ครับ อืมครับ
เพราะเขาพูดอ้างว่าถ้าพวกเขายิงทุกคนเราก็ตายไม่มีเหลือ
อืมครับ
เราก็อยากจะบอกกลับเหมือนกันว่าถ้าเราตั้งใจจะยิงคุณคุณก็ตายมากกว่านี้แหละนั่นที่คุณเสียไปหนึ่งกองพลนะเพราะว่า
อืม ครับ
นายพล ก็บาดเจ็บสาหัส และแม่ทัพสำคัญ ก็เสียชีวิตและบาดเจ็บ 200-300 ในทางการทหารเนี่ยคุณเสียไปหนึ่งกองพล
ครับ
นะ นั่นนะเราไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะรู้แต่ว่ามันมีระเบิดอยู่2ลูก
อืม
ถูกไหม
ครับ
คุณตั้งคำถามกับเราว่าปืนหายไปไหนและถ้าเขาจะฆ่านะพวกเราก็ไม่มีเหลือเราก็บอกว่าถ้าเราจะสู้กับคุณอาวุธมันก็ไม่มีเหลือเหมือนกันน่ะ <laughs> คือต่างคนต่างก็ เสียหายทั้งหมด
เสียหายทั้งหมด
แต่เพราะเรามีวุฒิภาวะ
ครับ
เราไม่เลือกทางนี้
ครับ
เราเลือกทางสู้ด้วยสันติวิธีแล้ว ทางการเมือง
ครับ
คุณเลือกใช้การทหารกับเราแต่เราเอาการเมืองสู้คุณเพราะเราต้องการคนอีก5 ล้าน 10 ล้านคนแล้วดูซิว่า จะสู้กันยังไง ใช่ไหมเพราะว่าเขาถามอย่างนี้ได้อย่างไร
<laughs> ครับผม ครับ
ถามพูดคล้ายๆกับว่านี่เป็นบุญคุณแล้วนะ
เออที่
ที่เขาไม่ยิงทั้งหมดที่ผมไม่ฆ่าพวกคุณทั้งหมด
ที่ผมไม่ฆ่าพวกคุณทั้งหมด ครับ
นี่พูดมาได้อย่างไร นี่ขนาดนี้พวกคุณก็ยังบอกยิงนกในกรง
อืม
แปลว่าคุณไม่เปิดโอกาสนักกีฬาแม้กระทั่งคนโหดที่สุดนะคนแม่นปืนมันจะยิงมันยังปล่อยให้นกบินแล้วยิงไง
ครับยังให้โอกาสได้หนีบ้าง
ไอ้นี่มัน อยู่ในกรงแล้วยิง
ครับ
แล้วมันเป็นลูกผู้ชายแบบไหนแบบที่พูดเนี่ยแบบที่นายพลเอกเนี่ยเขาอีเมลมาให้
ครับ
อาจารย์
ครับ
เนี่ยบอกหมดเลย ท่านใช้กำลังทหาร4กองพลเท่ากับ1กองทัพน้อย
อืม
ซึ่งกองทัพสหรัฐใช้เป็น main effort ในการขับไล่กองทัพอิรักจากยึดครองประเทศคูเวต
อืมครับ
แปลว่าไล่คนจากคูเวตนี่ใช้4กองพลนี่มาจัดการกับเรา
ทั้งประเทศเลยนะ ไล่คนทั้งประเทศเลย
ใช่แต่พวกท่านเอามาใช้ล้อมป่าประชาชน
ครับ
ที่ไม่มีอาวุธและเต็มไปด้วยเด็กผู้หญิงและคนแก่
อืมครับ
ข้อ 2ท่านใช้พล ซุ่มยิงทั้งกองทัพรุมยิงเป้าหมายผู้ชุมนุมที่ถูกล้อมอยู่ดุจดังยิงนกในกรง
ครับ
ข้อ3ท่านประกาศว่าเป็นการทำสงครามเต็มรูปแบบกับประชาชนภายในชาติด้วยกำลังรบเหล่าผสมทั้งราบฐานราบฐานม้ายานเกราะหน่วยบินพลซุ่มยิงหน่วยรบพิเศษหน่วยส่งทางอากาศขาดแต่อาวุธปืนใหญ่นี่ยังไม่นับข่าวกรองเป็นจำนวนมาก ข้อ4ท่านภูมิใจว่ามีการวางแผนประณีตมีการซักซ้อม มาเป็นอย่างดี
ครับ
ข้อ5ท่านให้ข้อมูลที่ทำให้แน่ใจได้ว่า มีการสมรู้ร่วมคิดกัน ระหว่างฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหารเป็นอย่างดีเพราะทั้งรัฐบาลและทหาร มีความเป็นเอกภาพมีการคำสั่งและควบคุมปฏิบัติการตามลำดับสมบูรณ์แบบตามสายบังคับบัญชา
ครับ
งั้นคนสั่งก็รับผิดชอบไปก็แล้วกันข้อ6ท่านชี้เห็นถึงการใช้กระสุนจริง เป็นผลดีต่อขวัญและกำลังใจของทหารโดยเฉพาะการมีประกาศเขตการใช้กระสุนจริงในดาวเทาของกทมแค่นี้ผมก็อยากจะอ้วกแล้วครับ <laughs> ในทหารนี้เขียนอยากจะอ้วกแล้วครับนะ
ครับ
ผมคิดว่าท่านจะกำลังจะทำให้นายทหารรุ่นหลังๆเข้าใจผิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ ถูกต้อง ก็เพราะไอ้แบบนี้เองหรือเปล่าที่ทำให้หลงคิดว่ารบเก่งกันทั้งกองทัพอยู่ทุกวันนี้
อืม
เห็นไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นเรื่องที่เรียกว่า ต้องขอบพระคุณ นายพลเอก
ครับ
นะแม้ว่าท่านจะส่งมาช้าไปหน่อยนะแต่ว่าก็อย่างน้อยที่สุดแสดงว่าหลายคนในหัวใจเนี่ย
ครับผม
ก็รู้สึกอาย
ครับ
อายแก่ใจใช่ไหมฮะแต่ว่า อาจจะ ด้วยวิธีการปฏิบัติก็คือ เรียกว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไร
อืม ครับผม
ก็ขออยากจะฝากไปถึงทหารทั้งหลายว่า ถ้าท่านรักประเทศ
ครับ
ถ้าท่านรักศักดิ์ศรี ของทหารไทย
ครับ
นะฮะท่านต้องกู้เกียรติยศเพราะว่าทหารที่ฆ่าประชาชนมือเปล่า ของตัวเองนั้น ไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรเลยและต่อไปข้างหน้าเนี่ย ชื่อเสียงของคนเหล่านี้จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ ไม่สวย
ครับผม
นะแล้ว หลังการตายด้วย
อืม
ภายหลังการตายด้วยเพราะนั้นท่านจะเลือกเอาแบบไหน
ก็ยังเป็นตาบาปอยู่ตลอดไปครับ
ท่านจะเลือกตายอย่างมีชื่อเสียงเกียรติยศอย่างมีศักดิ์ศรี
ครับ
หรือเลือกการตายอย่างที่ท่านต้องละอายแก่ใจแล้วชื่อจะปรากฏ
ครับ
ในฐานะผู้ฆ่าประชาชน
ครับผมครับอาจารย์ครับวันนี้เวลาของทางรายการก็ได้หมดลงแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยกับอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลาประมาณ 21 น.ถึง 22 น.สำหรับวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญและอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ